สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Good Mistakes มาค้นพบเรื่องดีๆรอบตัว แทรกเรียนรู้อิงและนิฮงโกะจากเรื่องชิบหายของเรากันค่ะ มีใครเคยประสบพบเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหมคะ การอ่านหนังสือสำหรับเราก็เปรียบเสมือนการกินยานอนหลับ จับปุ๊บตาพริม เปลี่ยนจากอ่านหนังสือเป็นอ่านบทความในเน็ตหรือดูหนังเอาได้ไหมอ่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่เราไม่สามารถหนีพ้นจากมันก็คือการอ่านหนังสือ แปลว่าถ้าไม่อ่านเราก็จะเสียอะไรไปงั้นสิ สิ่งที่เราเสียไปมันคืออะไร เดี๋ยวเมยจะเล่าให้ฟังใน episode ที่ 5 ของ先んすれば人を制すใครมาก่อนได้ก่อน หรืออ่านก่อนได้เปรียบนั่นเอง ไปฟังกันเลย กลับมากับเมยไม่ใช่เมย์อีกแล้วนะจ๊ะ กับ episode ที่ 5 ในตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นเรื่องผิดพลาดฉบับโชคิหรือแบบระยะยาวเลยก็ว่าได้เนาะ เพราะเรื่องนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นศัตรูคู่ปรับตัวฉกาจกับเรามาตั้งแต่เด็กๆเลย นั่นก็คือการอ่านหนังสือนั่นเอง ซึ่งเราก็คิดว่าการอ่านหนังสือเนี่ยก็คงเป็นศัตรูของใครหลายๆคนเช่นเดียวกัน ก็เกริ่นไว้ก่อนเลยว่าถ้าไม่นับหนังสือการ์ตูนเนี่ยเราก็เป็นคนที่แทบจะไม่แตะหนังสือเลยวันๆ กลับมาก็นอนดูทีวีอย่างเดียว และที่หนักกว่านั้นนะ ต่อให้มีหนังสือนิยายหรือหนังสือการ์ตูนที่ตัวเองชอบอะแต่ส่วนใหญ่อะเราก็จะชอบข้ามในช่วงที่เราไม่ได้สนใจไปเลย จนถึงมหาลัยเนี่ยแหละที่เริ่มมาจับอ่านหนังสือพวกหนังสือนอกเวลาจริงจัง แต่เอาจริงก็เพราะอาจารย์สั่งด้วยแหละแก แต่หลังจากนั้นอะเราก็ได้ค้นพบว่าเฮ้ยตัวเองอะมีปัญหากับการจับใจความสำคัญแล้วก็ตีความมากๆเลย เพราะว่าถ้าเทียบกับเพื่อนแล้วก็คือกว่าฉันจะเข้าใจในสิ่งนี้เพื่อนๆก็อ่านจบกันไปเรียบร้อยแล้วอะหลังจากนั้นก็เลยต้องมาฝึกอ่านเป็นพิเศษมากกว่าเพื่อนๆเขา เพื่อที่จะให้ตามคนอื่นทัน ตอนนั้นก็คือ สาหัสสากรรจ์ไปเลย แต่เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ ทุกวันนี้เราก็อ่านบทความบนโซเชียลอยู่แล้วนี่ มันยังจำเป็นจะต้องอ่านหนังสือเป็นเล่มๆอีกหรอ อันนี้เป็นคำถามแรกที่มันเด้งเข้ามาในหัวเราเลยนะ ตอนคิดคอนเทนต์เรื่องนี้ ซึ่งเราก็คิดว่าเพื่อนๆบางคนก็อาจจะมีความคิดเห็นคล้ายๆกับเรา นี่ก็เลยไป search หาพวกข้อมูลจากเว็บต่างๆ แล้วก็ research ด้วย โดยที่เราจะขออิงจากวิจัยที่มีชื่อว่า Is Google Make Us Stupid? The Impact of the Internet on Reading Behavior พาดหัววิจัยได้อันตรายมาก ถ้าเป็นที่ไทยนี่บริษัทใหญ่ขนาดนี้เขาเล่นไปแล้วนะคะเนี่ย <coughs> กลับมา วิจัยเป็นของปี 2014 นะคะ จากมหาวิทยาลัย Victoria of Wellington จากนิวซีแลนด์นั่นเองจ้ะ ขอสรุป mix รวมๆกับที่ไปอ่านมาจากเว็บอื่นๆเลยนะคะ คร่าวๆคือเขาแบ่งข้อดีและข้อเสียจากการอ่านบนอินเทอร์เน็ตกับการอ่านผ่านหนังสือจริงๆ แล้วก็ e-reader อย่างเช่นพวก Kindle ที่มันไม่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอะค่ะ โดยเขาบอกไว้ว่าการที่เราอ่านบนอินเทอร์เน็ตเนี่ย ข้อดีของมันก็คือเพิ่มทักษะการ skimming นะคะ แล้วก็ประหยัดเงิน แล้วก็ประหยัดเวลาในการอ่าน รวมถึงความยืดหยุ่นในการอ่านเนาะ เพราะว่ามันสามารถเข้าถึงได้ตลอดเวลา แต่ในส่วนของข้อเสียเนี่ยมันก็มีเยอะไม่แพ้กันเลยอะขอเริ่มกันที่ปัญหาด้านความจำนะคะ เขาบอกว่าคนที่อ่านหนังสือหรือบทความผ่านสื่อออนไลน์เนี่ยมีแนวโน้มที่จะมีปัญหาในเรื่องของความจำทั้งระยะสั้นและระยะยาว รวมถึงปัญหาในการตั้งสมาธิเช่นเดียวกัน และที่สำคัญก็คือในเรื่องของการตีความและการทำความเข้าใจในเนื้อหาที่อ่านนะคะ ในวิจัยเนี่ยเขาได้บอกไว้ว่าคนที่อ่านหนังสือจริงๆจะมีความสามารถในการตีความและการทำความเข้าใจในเนื้อหามากกว่าคนที่อ่านผ่านสื่อออนไลน์นั่นเอง โดยที่มาของข้อเสียพวกนี้เนี่ยมันมาจากการที่เขามีโฟกัสที่ต่ำเวลาอ่านในสื่อออนไลน์ เพราะว่าเหมือนเรา skim อ่านถูกปะ มันทำให้เราพลาดหลายๆคำ ซึ่งหลายๆคำที่ว่านี้มันอาจจะมี keyword ที่สำคัญต่อการทำความเข้าใจในเนื้อหานั้นๆอยู่ ว่าง่ายๆก็คือเวลาเราอ่านหนังสือบนอินเทอร์เน็ตอะเราก็จะชอบอ่านแบบคร่าวๆถูกปะ ซึ่งคร่าวๆที่ว่าบางทีมันก็คร่าวเกินไปจนเราจับได้แค่ concept ของมันแต่ว่าไม่ได้เข้าใจมันจริงๆ รวมถึงพ่วงต่อมาปัญหาที่ว่าเวลาจะขุดเอาข้อมูลนั้นมาพูดใหม่อะมันก็จะนึกออกได้ยาก เพราะว่าเราแค่จำไงไม่ได้เข้าใจมันจริงๆซึ่งปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันจะไม่เกิดหรือเกิดน้อยกว่าในคนที่อ่านหนังสือเป็นเล่ม หรือเครื่องมือที่มันไม่มีอะไรมารบกวนอย่างเช่นสื่อโฆษณาที่มัน pop up ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยอยากให้เพื่อนๆมองว่าการอ่านบนโซเชียลกับการอ่านหนังสือจริงๆเนี่ยมันเป็นคนละอย่างกัน มันให้ประโยชน์คนละด้าน และในบางจุดเนี่ยมันก็แทนกันไม่ได้แต่ถึงอย่างนั้นก็อย่าลืมนะคะว่าการอ่านบนโซเชียลให้ผลเสียมากกว่าอย่างแน่นอนถ้าเพื่อนๆอ่านกันอย่างไม่ระมัดระวัง
チャレンジタイムということで、どうしたら読書が好きになれるかお話ししましょう。この方法はおすすめです。まずは一段落ではなく、一日に一文から始めましょう。自分の言い訳をなくすために、このようなルールを決めておくことが大切なんです。一日に一文だけを読むこと。本などは閉じてしまってください。子供でもできる簡単なことなので、これで少しでも読まない理由などはないだと思います。そして毎日このように繰り返しすることで、もっともっと一文以上読みたくなるはずです。本を読む性格を作ることは量数ではなく回数が
ポイントなんです。
次はチャプターが終わったらまとめるようにしましょう。自分が読んだものはどれだけ理解したのかを確認するためにもなりますので、まとめてみましょう。紙に書く人もいれば、頭の中で分散する人もいます。どの方法にするかはあなた次第です。さっきおすすめした方法は最初の頃めんどくさそうな方法ではありませんが、本一冊読み終えてみたらわかると思います。きっといい結果が待っています。ぜひやってみてくださいね。
โอเคก็สำหรับเกงโกะมาโตเมะในวันนี้มีคำศัพท์ทั้งหมด 4 คำเนาะคำแรกเป็นคำว่าดันดักุแปลว่า 1 ย่อหน้า ย่อหน้าหนึ่งหรือที่เราเรียกกันในภาษาอังกฤษว่า paragraph ส่วนคำที่2ก็คือคำว่าอีวาเคในที่นี้ใช้เป็นความหมายของข้ออ้างเนาะส่วนคำว่าปริมาณกับความถี่เนี่ยเขาเรียกกันยังไง ปริมาณเขาใช้คำว่าเรียวซูส่วนความถี่ก็คือไคซูนั่นเอง และในส่วนของแกมมาเนี่ยก็จะมีระยะเวลานิจำนวนอย่างเช่นในตัวอย่างก็คืออิจินิจินิอิจิบุนแปลว่า 1 บรรทัดต่อ 1 วันเนาะหรืออีกตัวอย่างหนึ่งที่น่าจะเห็นภาพกันชัดกว่าก็คืออิจินิจินิซังไกโคโนคุซึริโอนนเดคุดาไซก็คือให้กินยาเนี้ย3 ครั้งต่อวัน ส่วนของวันเนี่ยมันก็สามารถเปลี่ยนปรับเป็นเดือนเป็นปี เป็นรายสัปดาห์ก็ได้เนาะอย่างเช่นนิชูกังนี่ซังไกอุนโดชิมัสออกกำลังกาย 3 ครั้งต่อ 2 สัปดาห์ และแกมมาตัวถัดมาที่น่าสนใจก็คือจิโชเคฮาซุเดสฮาซุเดสแบบฮะแล้วก็ซุมีเต็งๆอ่ะเอาไว้ใช้สำหรับการคาดคะเนแบบมีเหตุผลมารับรองเนาะแบบที่เราเกริ่นไปก่อนหน้านี้ว่าถ้าเราอ่านแบบนี้ไปทุกวันทุกวันทุกวันโดยตามพฤติกรรมของมนุษย์แล้วเนี่ยเราก็น่าจะอยากอ่านมากขึ้นกว่าเดิมเนาะในที่นี้เราใช้ฮาสุเพราะว่าเราค่อนข้างมั่นใจแบบ 70-80% เลยว่ามันมีเหตุผลเพียงพอที่จะมารับรองในสิ่งที่เราพูดไป และอย่างสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดเพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันเนาะคำว่าโอเอรุโอเอรุเนี่ยมันเป็นสกรรมของคำว่าโอวารุที่แปลว่าจบเนาะแต่ว่าโอเอรุเนี่ยมันจะใช้ในกรณีที่มีคนทำให้มันจบ ซึ่งมันใช้ค่อนข้างยากแล้วก็อาจจะไม่ได้ออกมาให้เห็นได้บ่อยนะคะ ส่วนทำตืดๆอะไรเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยก็จะเป็นรูป must ตัด must แล้วก็บวกโอวารุหรือโอเอรุอะไรอย่างนี้เนาะรวมถึงถ้าเริ่มทำอะไรเราก็สามารถใช้รูป must ตัด must แล้วเติมฮาจิเมรุหรือฮาจิมารุก็ได้
แค่นี้ละจ้ะ
อ่ะเดี๋ยวจะมาสรุปให้เพื่อนๆที่ไม่สันทัดภาษาญี่ปุ่นฟังกันอีกรอบ คือเราเนี่ยมีคำแนะนำให้เพื่อนๆที่ไม่ชอบการอ่านอย่างเราแท้ๆเลย แต่ก็เริ่มกลับตัวกลับใจอยากจะฝึกอย่างเราก็สามารถเอาไปทำตามกันได้นะคะ อย่างที่หนึ่งคืออ่านวันละ1บรรทัด ฟังไม่ผิดค่ะ1บรรทัดพอ อ่านเสร็จปุ๊บปิดเลยไม่ต้องอ่านต่อ และอย่างที่2ก็คือสรุปหลังอ่านจบทีละบทเนาะ ทริคอันเนี้ยได้ผลมากๆ โดยเฉพาะพวกหนังสือต่างประเทศเนี่ย1บรรทัดเนี่ยมันง่ายมากเด้อ มันง่ายกว่าการหาเหตุผลว่าทำไมหน้ากากอนามัยมันขาดตลาดอีกนะ <coughs> อุ๊ยโทษค่ะ ส่วนสรุปเนี่ยก็คือทดสอบความเข้าใจตัวเองว่าถ้าไม่เข้าใจก็กลับไปอ่านใหม่นะจ๊ะ ฉันอ่านได้คนอื่นก็ต้องอ่านได้เด้อ เริ่มอ่านช้าดีกว่าไม่อ่าน แถมถ้าเริ่มก่อนก็ได้เปรียบด้วยนะแก ก็จบกันแล้วสำหรับวันนี้นะคะ แต่ก่อนจะจากลาเนี่ยขอเมนชั่นเรื่องวิจัยเนี่ยมันอาจจะเป็นของหลายปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้มันอาจจะมีการอัปเดตเปลี่ยนแปลงอะไร ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้สามารถทักกันมาได้ที่ Twitter และ IG Good Mistake Thailand TH นะคะ รวมถึงศัพท์ย้อนหลังก็ย้อนไปดูกันได้ที่นู่นเลยเนาะสำหรับวันนี้ไปก่อน อย่าลืมนะคะ Learn from mistakes make good mistakes แล้วเจอกันใหม่เด้อ